แนวคิด ต่อยอด เรือนวัตกรรมให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ เรือเก็บผักตบชวา และบรรทุกแบบสายพานลำเลียง ที่มาและเหตุผลความจำเป็น เนื่องจากการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชตามคลองต่างๆ ในเขตของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้ สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด และเขตกรุงเทพมหานครบางส่วน เป็นคลองขนาดเล็ก มีชุมชนอยู่หนาแน่น จึงไม่มีที่ทิ้งกองผักตบชวาขึ้นบนตลิ่ง และเรือนวัตกรรมของกรมชลประทานที่มีอยู่เดิม ไม่สามารถยกกองผักตบชวานำไปวางริมคลอง หรือขนออกจากพื้นที่ได้ จึงเกิดแนวคิด ต่อยอด เรือเก็บผักตบชวา และบรรทุกแบบสายพานลำเลียงขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหา ตอบโจทย์ โดยส่วนประกอบของเรือเก็บผักตบชวา และบรรทุกแบบสายพานลำเลียง มีดังนี้ หนึ่ง ลำเรือขนาด สี่ เมตรคูณ สาม เมตร สอง ทุ่นขนาด สิบสอง นิ้วคูณ สาม เมตร ทั้งสองข้าง สาม แขนกลเก็บวัชพืช สามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สี่ มือคีบผักตบชวาและวัชพืช เข้ามาเก็บในลำเรือ ตัวมือคีบสามารถดัดแปลงถอดทำเป็นตะแกรงสำหรับช้อน เศษเล็กเศษน้อยที่ยังเหลืออยู่ได้ ห้า ชุดสายพานลำเลียงวัชพืช จะอยู่ใต้ท้องเรือเพื่อลำเลียงวัชพืชขึ้นไปบนฝั่ง หก ชุดบังคับเรือให้เดินหน้าถอยหลังเพื่อเข้าไปยังสถานที่จัดเก็บ เจ็ด ชุดเครื่องยนต์เรือ แปด หลังคาบังแดด การทำงานของเรือนวัตกรรมนี้จะสามารถเข้าไปเก็บผักตบชวาในสภาพพื้นที่ที่จำกัดได้ โดยเก็บผักตบชวาขึ้นมาบรรทุกไว้บนลำเรือ สายพานจะลำเลียงผักตบชวาไปยังเครื่องสับหั่น เพื่อแก้ไขปัญหาการเก็บผักตบชวาขึ้นมากองไว้ และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชน แต่ถ้านำมาแปรรูปโดยที่มีการสับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะมีประชาชนจำนวนมากต้องการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เช่น นำไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ ไปถมที่ หรือนำไปผสมทำประโยชน์ต่างๆ ตามความต้องการทำให้การกำจัดผักตบชวา มีความสมบูรณ์แบบและครบวงจรต่อไป